สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้มาพบกับช่องสวรรค์กกอกนะคะ เราจะมา ดูบรรยากาศ รอบๆ บ้านลุงพลเนาะค่ะเนาะ สถานที่ตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศ ที่สร้าง พ่อปู่ปาริจิตนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำไป เกือบเสร็จแล้วแล้วค่ะ สวยสดงดงามมากเลยค่ะตอนนี้ มาดูบรรยากาศยามเย็นกันนะคะเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวลุงจะปลูก หญ้านะคะ ตรงนั้นก็เป็นไผ่นะคะเนาะไผ่ เลี้ยงน้องที่ลุงตัดมาจาก กอนั้นนะคะ กอใหญ่กอนั้นนะคะ แล้วก็เอามาปลูกเรียงตรงนี้กับยูทูบเบอร์ทั้งหลายท่านนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะ มาดู บรรยากาศช่วงนี้ สวยงามนะคะ บรรยากาศตรงนี้ก็สวยงามมากนะคะ ยามเย็นยามเย็นของบ้านกกอกนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น หลุมลึกนะคะ เป็นร่องน้ำลึกค่ะ แล้วลุงพลก็ไปเอาดินมาถมนะคะ ทั้งหมด600รถนะคะ ที่สร้างบ้านลุงพลจะให้เท่ากับ ถนนนะคะเนาะ ให้เท่ากับถนน ทางหลวงนะคะ อันนี้ก็ลมแรงค่ะ ลมแรงมากเลย ลมพัดทีสวรรค์ก็จะปลิวเลยค่ะ ตอนนี้ช่างก็ทำอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเหล็กที่ทำครีบของ พญานาคเนาะค่ะเนาะ นี่สวยนะคะ ให้ดูวิว อ๋อถึงว่า ตอนนี้เราก็มาชมวิวกันนะคะ ที่หลังข้างบ้านลุงพลนะคะ ถึงว่าทำไมเสียงค่อย แต่ว่าลืมเปิดเสียงนะคะเมื่อกี้เนี่ย พญานาค องค์พ่อปู่ปริจิตรเนาะค่ะเนาะ
เขาไปอาบน้ำก่อนว่า เขาจะกินมาหา
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสาววันนะคะ สวัสดีค่ะ